6 เทคนิคง่ายๆ แก้ปวดไหล่ไหล่ติดให้ทำแบบนี้ ใครที่มีอาการยกแขนไม่ขึ้น เจ็บเมื่อเคลื่อนไหว ขยับไม่ได้ นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคข้อไหล่ติดก็ได้ค่ะ โรคไหล่ติดเนี่ยมันเกิดจากเส้นเอ็นหุ้มข้อไหล่ค่ะ มันอักเสบ บวม แล้วก็หนาตัวขึ้น โดยจะแบ่งระดับอาการเนี่ยเป็นทั้งหมด 4 ระยะให้เข้าใจแบบง่ายๆนะคะ ในระยะแรกเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลา 0-3 เดือนแรกค่ะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดเมื่อย แล้วก็จะเริ่มมีความรู้สึกติดขัดเวลาเคลื่อนไหว ส่วนระยะที่ 2 จะอยู่ในช่วงเวลา 3-9 เดือน ซึ่งจะมีอาการปวดมาก แล้วก็จำกัดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ หรือว่าอาจจะมีอาการปวดตลอดเวลา ปวดมากในเวลากลางคืน ระยะที่ 3 อยู่ในช่วงเวลา 9-15 เดือนค่ะ อาจจะมีอาการปวดลดลง แต่ช่วงการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนระยะสุดท้ายจะอยู่ในช่วงเวลา 15-24 เดือนค่ะ การยึดรั้งของข้อไหล่ก็จะลดลง และสามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นด้วยตัวเอง ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าตัวเองเนี่ยไหล่ติดไหม ให้ทดสอบด้วย 3 ท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบท่าแรกกันเลยค่ะ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หลังจากนั้นเนี่ยก็พับข้อศอกลง เอามือไปแตะหลังหรือว่าท้ายทอยนะคะ ส่วนท่าที่ 2 เอามือไขว้หลังค่ะ แล้วก็พยายามแตะขอบสะบักให้มากที่สุด ส่วนทดสอบท่าสุดท้าย เอามือไปจับหัวไหล่ด้านตรงข้าม หากคุณไม่สามารถยกแขนได้สุด หรือมีอาการปวดข้อไหล่ แสดงว่าคุณเนี่ยเสี่ยงไหล่ติดค่ะ ทีนี้เราก็จะมี 6 เทคนิคง่ายๆ ช่วยลดอาการปวดไหล่ติดค่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากเทคนิคแรกนะคะ เราจะให้คลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่กันก่อน ซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยมันจะเกาะจากคอ และตามแนวกระดูกสันหลังไปจนถึงหัวไหล่ค่ะ โดยให้ใช้มือนะคะ กดคลายจากตำแหน่งท้ายทอยไปจนถึงหัวไหล่ สามารถกดในทิศทางจากบนลงล่างเป็นเวลา 2 นาที หรือจะใช้เทคนิคการบีบนวดหยิบยกกล้ามเนื้ออีก 2 นาทีก็ได้ค่ะ ส่วนเทคนิคที่ 2 นะคะ เราจะให้ยืดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ โดยใช้มือนะคะคลำหาจุดกดเจ็บ หรือแข็งเป็นก้อนๆ ตึงๆ หนาๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กดค้างไว้ พร้อมกับเอียงคอไปด้านตรงกันข้าม ค้างไว้แบบนี้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้ง เทคนิคที่ 3 จะให้คลายกล้ามเนื้อหน้าอกกันค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยจะเกาะจากกระดูกไหปลาร้ากระดูกสันอก และกระดูกซี่โครงไปจนถึงกระดูกต้นแขน โดยให้ใช้ปลายนิ้วมือนะคะ ค่อยๆกดคลึงกล้ามเนื้อหน้าอกที่อยู่ใต้กับไหปลาร้า ให้เริ่มทำทั่วๆ เป็นเวลา 2 นาที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหาจุดที่แข็งเป็นก้อนค่ะ กดค้างไว้ 5 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง มาเริ่มกันที่เทคนิคที่ 4 ค่ะ วางแขนไว้บนโต๊ะ พร้อมกับค่อยๆโน้มตัวแล้วก็สไลด์แขนไปทางด้านหน้า ช้าๆ ไปเท่าที่ไหว พอให้รู้สึกตึงๆที่หัวไหล่ก็พอค่ะ แต่ต้องไม่เจ็บเพิ่ม ให้ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 10 ครั้ง เทคนิคที่ 5 กางแขนไว้บนโต๊ะ กางแขนออก 45 องศา หลังจากนั้นก็ค่อยๆ เอียงโน้มตัว แล้วก็สไลด์แขนเข้าหาโต๊ะในมุม 45 องศา เหมือนเดิมค่ะ เราจะไปเท่าที่ไหว พอให้รู้สึกตึงๆ ที่หัวไหล่ แต่ต้องไม่เจ็บเพิ่ม ให้ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งค่ะ ส่วนเทคนิคสุดท้ายนะคะ เราจะให้นั่งห่างจากโต๊ะเล็กน้อย กางแขนออก 45-90 องศา ใครกางได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องฝืน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เอียงตัวนะคะ แล้วก็สไลด์แขนเข้าหาโต๊ะ ทำแค่พอรู้สึกตึงๆค่ะ ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 10 ครั้ง สำหรับคลิปถัดไปนะคะ อยากให้เรามาสอนเรื่องอะไรกันอีก ก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆเนี่ยฝากกดติดตามกันไว้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ